สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ นอกจากออยจะเป็นคนชื่นชอบการดูแลตัวเองแล้วนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ออยชอบดูแลไม่แพ้กันนั่นก็คือรถของออยนั่นเองนะคะ วันนี้ออยมีผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคนที่รักและชื่นชอบในการดูแลรถมาฝากนะคะ อยากจะรู้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรไปชมกันเลย นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ออยจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นผลิตภัณฑ์สุดพรีเมียมนะคะ จากประเทศเยอรมนีค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ใช้ดูแลรถยนต์นะคะของ HERRENFAHRT นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ HERRENFAHRT นะคะนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทเสลภูมิ Enterprise ค่ะ แอบบอกนิดนึงนะคะว่า HERRENFAHRT เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับในยุโรปนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะจะเป็นลูกค้าเจ้าของซุปเปอร์คาร์นะคะ แล้วก็รถ Luxury Car นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดูแลรถนะคะ แล้วก็อยากจะดูแลรถเป็นพิเศษเนี่ยต้องไม่พลาด HERRENFAHRT เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ HERRENFAHRT นะคะจะใช้ดูแลเคลือบเงาสีรถนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้เคลือบเงาสีรถของ HERRENFAHRT เนี่ยมันจะเงานานเงาลึกแล้วก็เงาฉ่ำนะคะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำมาเกาะเนี่ยแค่เช็ดนะคะ ก็จะไม่มีคราบน้ำเกาะรถเลย และที่สำคัญค่ะ บรรจุภัณฑ์ของเขานะคะ ก็แพคเกจจิ้งสวยงามหรูหรานะคะ วันนี้ค่ะออยมีผลิตภัณฑ์ 3 ตัวที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ HERRENFAHRT Washing Concentrate น้ำยาล้างรถคุณภาพสูงสุดอ่อนโยน ไม่ทำร้ายสีรถที่มีการเคลือบมาแล้ว ทั้งยังช่วยรักษาสมดุลของสีเพื่อช่วยเตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปในการบำรุงรถ ทั้งยังช่วยขจัดคราบต่างๆ ได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ และสำหรับตัวที่ 2 นะคะ HERRENFAHRT Spray Shine ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นน้ำยาเคลือบเงาสีรถนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆค่ะ เพียงฉีดลงไปบริเวณที่ต้องการเคลือบเงานะคะ แล้วก็ใช้ผ้านะคะ เช็ดบริเวณที่ต้องการค่ะ หลังจาก 3-5 นาทีนะคะ แห้งแล้วค่ะ ก็ใช้ผ้าเช็ดออกอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้เราก็จะได้รถที่เงาตามที่เราต้องการแล้วค่ะ และตัวที่ 3 นะคะ Dashboard Detailer นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยทำความสะอาดภายในรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าหรือว่าจอแสดงผลนะคะ ก็สามารถทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ของ HERRENFAHRT นะคะที่ออยเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้สำหรับใครที่เป็นคนที่รักรถและชื่นชอบในการดูแลรถไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Line แอดนะคะ @herrenfast นะคะ หรือเข้าไปได้ที่ www.thherrenfast.com นะคะสำหรับวันนี้นะคะออยไปก่อนนะ บ๊ายบาย
HERRENFAHRT gentlemen's car care made in Germany.